ยินดีต้อนรับนักเรียนทุกคนเข้าสู่ห้องเรียนออนไลน์วิชาคณิตศาสตร์นะคะ สำหรับวันนี้ค่ะเราจะมาเรียนกันในเรื่องความสัมพันธ์ระหว่างหน่วยความยาว ให้เด็กพร้อมแล้วนะคะ ไปเรียนกันได้เลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เดี๋ยวเรามาทบทวนเกี่ยวกับหน่วยความยาวที่เด็กได้เรียนรู้กันก่อนนะคะสำหรับหน่วยความยาวที่คุณครูเคยพูดไปในบทนี้นะคะ ก็จะเริ่มที่หน่วยที่เล็กที่สุดก็คือมิลลิเมตรนั่นเองนะคะ ซึ่งเป็นหน่วยที่เล็กที่สุดในการ วัดความยาวนะคะ จะเป็นขีดเล็กๆในไม้บรรทัดของนักเรียนนั่นเองค่ะ หน่วยถัดไปนะคะก็คือหน่วยเซนติเมตรนะคะ ซึ่งอันนี้จะเป็นหน่วยที่ใช้วัดสิ่งของที่มีความยาวไม่มากเท่าไหร่นะคะ หน่วยที่สามคือหน่วยเมตรค่ะ หน่วยเมตรเป็นการเป็นหน่วยที่ใช้วัดสิ่งของที่มีขนาดค่อนข้างมาก นะคะ และอีกหน่วยหนึ่งก็คือกิโลเมตร ก็คือเอาไว้วัดระยะทางนั่นเองนะคะ นี่คือหน่วยความยาวที่นักเรียนได้เรียนรู้มาในบทนี้นะคะ และสำหรับสิ่งที่เราจะเรียนรู้กันในวันนี้ค่ะ ก็คือความสัมพันธ์ของหน่วยความยาวค่ะ ซึ่งเป็นความสัมพันธ์ที่เป็นทางการนะคะ แล้วก็นักเรียนจะต้องจำได้นะคะ เด็กๆหยิบสมุดขึ้นมาค่ะ แล้วก็บันทึกความสัมพันธ์ของหน่วยความยาวนี้ลงไปในสมุดนะคะ สำหรับความสัมพันธ์ของหน่วยความยาวค่ะ อ่ะ เด็กๆดูก่อนนะคะ สิบมิลลิเมตรเท่ากับหนึ่งเซนติเมตร หนึ่งร้อยเซนติเมตรเท่ากับหนึ่งเมตร และ หนึ่งพัน เมตรเท่ากับหนึ่งกิโลเมตรค่ะ มาพูดไปพร้อมๆกันกับคุณครูนะคะ ความสัมพันธ์ของหน่วยความยาว สิบมิลลิเมตรเท่ากับหนึ่งเซนติเมตร หนึ่งร้อยเซนติเมตรเท่ากับหนึ่งเมตร หนึ่งพัน เมตรเท่ากับหนึ่งกิโลเมตร อีกรอบหนึ่งค่ะ ความสัมพันธ์ของหน่วยความยาว สิบมิลลิเมตรเท่ากับหนึ่งเซนติเมตร หนึ่งร้อยเซนติเมตรเท่ากับหนึ่งเมตร หนึ่งพัน เมตรเท่ากับหนึ่งกิโลเมตร นักเรียนบันทึกความสัมพันธ์ของหน่วยความยาวลงไปในสมุดได้เลยค่ะ มาดูตัวอย่างเกี่ยวกับโจทย์ที่เป็นความสัมพันธ์ของหน่วยความยาวนะคะ เริ่มกันที่บรรทัดแรกค่ะ ซึ่งก็คือ สิบมิลลิเมตรเท่ากับหนึ่งเซนติเมตร อันนี้นะคะจะเป็นความสัมพันธ์ระหว่างมิลลิเมตรกับเซนติเมตรนั่นเองค่ะ มาดูตัวอย่างกันนะคะ จากโจทย์ค่ะถามว่า สี่สิบแปด มิลลิเมตร เท่ากับกี่เซนติเมตร กี่มิลลิเมตร สี่สิบแปด มิลลิเมตร เท่ากับกี่เซนติเมตร กี่มิลลิเมตร เป็นความสัมพันธ์ระหว่างมิลลิเมตรกับเซนติเมตรนะคะ เพราะฉะนั้นมาดูวิธีคิดกันค่ะ วิธีคิดนะคะ จากที่โจทย์ถามว่า สี่สิบแปด มิลลิเมตร เท่ากับกี่เซนติเมตร กี่มิลลิเมตร เราจะเปลี่ยนจากหน่วยมิลลิเมตรให้เป็นเซนติเมตรใช่ไหมคะ เปลี่ยนจากหน่วยไหนให้เอาหน่วยนั้นน่ะไว้ทางด้านซ้ายมือค่ะ เราก็หยิบความสัมพันธ์มาเลยคือ จากความสัมพันธ์ที่มีคือ สิบ มิลลิเมตร เท่ากับ หนึ่ง เซนติเมตรนะคะ เทียบในหลักสิบก่อนค่ะ ก็คือถ้า สี่สิบ มิลลิเมตร ก็จะเท่ากับ สี่ เซนติเมตรนะคะ แต่โจทย์ถามคือถ้า สี่สิบแปด มิลลิเมตรล่ะ ก็จะได้เป็น สี่ เซนติเมตรกับ แปด มิลลิเมตรนั่นเอง อีกรอบนึงนะคะ เปลี่ยน สี่สิบแปด มิลลิเมตรให้เท่า เขาถามว่า สี่สิบแปด มิลลิเมตรจะเท่ากับกี่เซนติเมตร กี่มิลลิเมตร นักเรียนก็ลองเทียบจากความสัมพันธ์ของหน่วยการวัดความยาวค่ะ เทียบจากหน่วยไหนนะคะ ให้เริ่มต้นที่หน่วยนั้น อันนี้เทียบจากมิลลิเมตร นักเรียนก็เขียนมิลลิเมตรขึ้นก่อน จาก สิบ มิลลิเมตร เท่ากับ หนึ่ง เซนติเมตร เทียบในหลักสิบเหมือนกันค่ะ ถ้า สี่สิบ มิลก็จะเท่ากับ สี่ เซนติเมตร และสิ่งที่โจทย์ถามคือถ้า สี่สิบแปด มิลลิเมตรล่ะ สี่สิบแปด มิลลิเมตร ก็จะเท่ากับ สี่ เซนติเมตร กับ แปด มิลลิเมตร นะคะ เพราะฉะนั้น สี่สิบแปด มิลลิเมตร ก็เท่ากับ สี่ เซนติเมตร กับ แปด มิลลิเมตร นั่นเองค่ะ ไปดูตัวอย่างถัดไปกันค่ะ โจทย์ถามนะคะ สิบสอง เซนติเมตร แปด มิลลิเมตร เท่ากับกี่มิลลิเมตร อ่ะ มาดูวิธีคิดกันนะคะเด็กๆ วิธีคิดค่ะ ในข้อนี้นะคะ โจทย์ถามว่าจาก สิบสอง เซนติเมตร แปด มิลลิเมตร เท่ากับกี่มิลลิเมตร อย่างที่คุณครูบอกไว้ในข้อเมื่อตะกี้ค่ะว่า ถ้าโจทย์ถามจากหน่วยไหนก็ให้เอาหน่วยนั้นไว้ทางซ้ายมือ โจทย์ถาม สิบสอง เซนติเมตร นักเรียนก็เอาหน่วยที่เป็นเซนติเมตรเนี้ยค่ะมาวางไว้ทางด้านซ้ายมือนะคะ มาเขียนวิธีคิดก็จะได้เป็นจาก หนึ่ง เซนติเมตร เท่ากับ สิบ มิลลิเมตร ซึ่งคือข้อความนี้นะคะ ข้อความนี้แต่เมื่อโจทย์ถามเซนติเมตร คุณครูก็เอาเซนติเมตรมาเขียนไว้ทางด้านซ้ายมือค่ะ จาก หนึ่ง เซนติเมตร เท่ากับ สิบ มิลลิเมตร สิ่งที่โจทย์ถามคือถ้า สิบสอง เซนติเมตรนะคะ ถ้า สิบสอง เซนติเมตร ก็จะเท่ากับ สิบสอง เอ่อ หนึ่งร้อยยี่สิบ มิลลิเมตรนะคะ ก็คือเอา สิบสอง คูณกับ สิบ นั่นเองนะคะ เท่ากับ หนึ่งร้อยยี่สิบ มิลลิเมตรนะคะ และโจทย์ถามว่า สิบสอง เซนติเมตร กับ แปด มิลลิเมตร อีก แปด มิลลิเมตร นี้นักเรียนก็เอาเข้าไปบวกกันค่ะ ก็จะได้เป็น สิบสอง เซนติเมตร แปด มิลลิเมตร ก็จะเท่ากับ หนึ่งร้อยยี่สิบ บวกด้วย แปด นะคะ ก็จะเท่ากับ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด มิลลิเมตร นั่นเองค่ะ ได้คำตอบแล้วนะคะ ซึ่งก็คือ สิบสอง เซนติเมตร แปด มิลลิเมตร จะเท่ากับ หนึ่ หนึ่งร้อยยี่สิบแปดมิลลิเมตรนั่นเองค่ะ ไปดูตัวอย่างถัดไปกันค่ะ ในตัวอย่างนี้นะคะจะเป็นความสัมพันธ์ของหน่วยการวัดความยาวในบรรทัดที่สองนะคะก็คือหนึ่งร้อยเซนติเมตรเท่ากับหนึ่งเมตรเดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างกันนะคะ ตัวอย่างค่ะโจทย์เจ็ดร้อยห้าสิบเซนติเมตรจะเท่ากับกี่เมตรกี่เซนติเมตร เจ็ดร้อยห้าสิบเซนติเมตรเท่ากับกี่เมตรกี่เซนติเมตรนะคะเหมือนเดิมเลยวิธีการคิดนะคะให้นักเรียนเอาสิ่งที่เขา กำหนดให้นะคะไว้ทางซ้ายมือนะคะเอาความสัมพันธ์มาเขียนก่อนสิ่งที่โจทย์กำหนดให้นะคะก็คือ เจ็ดร้อยห้าสิบเซนติเมตรค่ะแล้วก็ค่อยไปคำนวณว่าได้เท่ากับกี่เมตรนะคะ อ่ะวิธีคิดเขียนความสัมพันธ์มาก่อนค่ะจากหนึ่งร้อยเซนติเมตรเท่ากับหนึ่งเมตรนะคะสิ่งที่โจทย์ถามก็คือเจ็ดร้อยห้าสิบเซนติเมตรถูกต้องไหมคะนักเรียนก็เขียนจำนวนเต็มก่อนนะคะซึ่งก็คือถ้าเจ็ดร้อยเซนติเมตรก็จะเท่ากับเนี่ยค่ะวิธีการคิดนะคะถ้าหนึ่งร้อยเซนเท่ากับหนึ่งเมตรเจ็ดร้อยเซนติเมตรก็จะเท่ากับเจ็ดร้อยหารด้วยหนึ่งร้อยนะคะเท่ากับเจ็ดเมตรนั่นเองนักเรียนสังเกตตรงนี้นะถ้าตัวเลขอยู่ใน ฝั่งเดียวกันนะคะให้นักเรียนเอามาหารกันแบบนี้นะคะ ก็จะได้เจ็ดร้อยเซนเท่ากับเจ็ดเมตรนั่นเองนะคะแล้วก็สิ่งที่โจทย์ถามก็คือเจ็ดร้อยห้าสิบเซนติเมตรถูกต้องไหมคะมันเหลืออีกห้าสิบเซนติเมตรนะคะเพราะฉะนั้นก็จะได้เป็น เท่ากับเจ็ดเมตรกับห้าสิบเซนติเมตรนั่นเองค่ะได้แล้วนะคะคำตอบข้อนี้ก็คือ เจ็ดร้อยห้าสิบเซนติเมตรเท่ากับเจ็ดเมตรกับห้าสิบเซนติเมตรนั่นเองค่ะ ไปดูตัวอย่างถัดไปกันนะคะโจทย์ข้อนี้ค่ะเขาบอกว่าห้าเมตรยี่สิบเซนติเมตรเท่ากับกี่เซนติเมตรห้าเมตรยี่สิบเซนติเมตรเท่ากับกี่เซนติเมตรมาเขียนวิธีคิดกันนะคะ ลำดับแรกค่ะนักเรียนเขียนความสัมพันธ์มันก่อนอย่างที่คุณครูบอกว่าเขากำหนดอะไรมาให้เขียนความสัมพันธ์แบบนั้นหรือหน่วยเดียวกันนั้นนะคะไว้ทางฝั่งเดียวกันนะคะอันนี้เขาถามที่ห้าเมตรเพราะฉะนั้นนักเรียนก็ต้องเขียนหน่วยที่เป็นเมตรไว้ทางซ้ายมือนะคะเอาความสัมพันธ์ลงมาเขียนค่ะก็จะได้เป็นจากหนึ่งเมตรเท่ากับหนึ่งร้อยเซนติเมตรนะคะความสัมพันธ์ด้านบนนี้นะเอานี้นะคะมาเขียนเขาถามเป็นเมตรก่อนนักเรียนก็เอาเมตรขึ้นมาเขียนก่อนนะคะและจากสิ่งที่โจทย์ถามค่ะโจทย์ถามว่าห้าเมตรถูกต้องไหมคะเพราะฉะนั้นนักเรียนก็เขียนเลย ถ้าห้าเมตรก็จะเท่ากับ ห้า คูณด้วย หนึ่งร้อย นั่นเอง นักเรียนสังเกตนะคะ ตัวเลขอยู่คนละฝั่งกันนะคะ สิ่งที่โจทย์ถามอยู่ทางซ้ายมือนะคะ สิ่งตัวเลขตัวเลขที่โจทย์กำหนดให้อยู่ทางขวามืออันนี้นะคะ ที่มันเป็นความสัมพันธ์นะ เพราะฉะนั้นถ้าอยู่คนละฝั่งแบบนี้นักเรียนก็เอามาคูณกันนะคะ ก็จะได้เป็น ห้า คูณด้วย หนึ่งร้อย เท่ากับ ห้าร้อย หรือถ้าคิดแบบเทียบง่ายๆค่ะ หนึ่ง เมตรเท่ากับ หนึ่งร้อย เซน ถ้า ห้า เมตรก็ ห้าร้อย เซนติเมตรนั่นเองนะคะ แล้วก็อีกอันนึงที่โจทย์กำหนดมาให้ก็คือ ยี่สิบ เซนค่ะ นักเรียนก็เพิ่มเข้าไปเลย ก็จะได้เป็นถ้า ห้า เมตร ยี่สิบ เซนติเมตร ก็จะเท่ากับ ห้าร้อย บวกด้วย ยี่สิบ ก็จะเท่ากับ ห้าร้อยยี่สิบ เซนติเมตรนะคะ ดังนั้น ห้า เมตร ยี่สิบ เซนติเมตร ก็จะเท่ากับ ห้าร้อยยี่สิบ เซนติเมตร นั่นเองค่ะ ไปดูความสัมพันธ์อีกหนึ่งบรรทัดนะคะ บรรทัดสุดท้ายก็คือ หนึ่งพัน เมตร เท่ากับ หนึ่ง กิโลเมตรค่ะ หนึ่งพัน เมตร เท่ากับ หนึ่ง กิโลเมตรนะคะ มาดูตัวอย่างกันค่ะ โจทย์ถามว่า สองพันห้าร้อย เมตร จะเท่ากับกี่กิโลเมตร กี่เมตร สองพันห้าร้อย เมตร จะเท่ากับกี่กิโลเมตร กี่เมตร มาเขียนวิธีคิดกันนะคะ อ่ะ วิธีคิดค่ะ สิ่งที่โจทย์ถามนะคะ ก็คือ สองพันห้าร้อย เมตร เพราะฉะนั้นนักเรียนก็เขียนหน่วยที่เป็นเมตรไว้ทางด้านซ้ายมือหรือเขียนความสัมพันธ์นี้ขึ้นมาก่อนนะคะ ก็คือจาก หนึ่งพัน เมตร เท่ากับ หนึ่ง กิโลเมตรค่ะ สิ่งที่โจทย์ถามคือ สองพันห้าร้อย เมตรนะคะ เพราะฉะนั้นก็ เอ่อเทียบในหลักพันก่อนก็คือถ้า สองพัน เมตร ก็จะเท่ากับ สองพัน หารด้วย หนึ่งพัน เนี่ยเห็นไหมคะ ถ้า ตัวเลขเอ่อเวลาเราเทียบนะคะ หรือเวลาเราเขียนเนี่ยอยู่ทางฝั่งเดียวกันแบบนี้นักเรียนก็ใช้วิธีการหาร สองพัน หารด้วย หนึ่งพัน ก็จะเท่ากับ สอง กิโลเมตรนะคะ แล้วก็ที่เหลืออีก ห้าร้อย เมตรนะคะ นักเรียนก็เอามาเขียนได้เลยก็จะเป็น สองพันห้าร้อย เมตร ก็จะเท่ากับ สอง กิโลเมตร กับ ห้าร้อย เมตร นั่นเองค่ะ ได้คำตอบแล้ว มาดูกันอีกสักหนึ่งตัวอย่างนะคะ โจทย์กำหนดให้ค่ะก็คือ สาม กิโลเมตร สี่ร้อยห้าสิบ เมตร จะเท่ากับกี่เมตร สาม กิโลเมตร สี่ร้อยห้าสิบ เมตร จะเท่ากับกี่เมตรนะคะ มาเขียนวิธีคิดกันนะคะ อ่ะ วิธีคิด ลำดับแรกค่ะ ให้นักเรียนเขียนความสัมพันธ์ก่อน โจทย์ถามอันไหนนะคะ ให้เอาความสัมพันธ์นั้นขึ้นมาเขียนก่อน สิ่งที่โจทย์ถามคือ สาม กิโลเมตร เพราะฉะนั้นนักเรียนจะต้องเขียนหน่วยที่เป็นกิโลเมตรขึ้นก่อนนะคะ ก็จะได้เป็นจาก หนึ่ง กิโลเมตร เท่ากับ หนึ่งพัน เมตรค่ะ สิ่งที่โจทย์ถามคือ ถ้า สาม กิโลเมตร จะเท่ากับตัวเลขอยู่คนละฝั่งกันนะคะ แบบนี้นะ ถ้าตัวเลขอยู่คนละฝั่งกันแบบนี้ ให้นักเรียนนำมาคูณกัน ก็จะได้เป็น สามคูณด้วย หนึ่งพัน นะคะ เท่ากับ สามพัน หรือวิธีการคิดง่ายนะคะ ถ้า หนึ่ง กิโลเมตร เท่ากับ หนึ่งพัน เมตร สาม กิโลเมตร ก็จะเท่ากับ สามพัน เมตร นั่นเองนะคะ แล้วก็โจทย์ให้มาอีกคืออีก สี่ร้อยห้าสิบ เมตรค่ะ ก็จะได้เป็น สาม กิโลเมตร สี่ร้อยห้าสิบ เมตร ก็จะเท่ากับ สามพัน บวกด้วย สี่ร้อยห้าสิบ นะคะ เท่ากับ สามพันสี่ร้อยห้าสิบ เมตร ได้คำตอบแล้วค่ะ สาม กิโลเมตร สี่ร้อยห้าสิบ เมตร ก็จะเท่ากับ สามพันสี่ร้อยห้าสิบ เมตร นั่นเองค่ะ ต่อไปเป็นหน้าที่ของนักเรียนแล้วนะคะ ทดสอบความเข้าใจ สำหรับแบบทดสอบความเข้าใจเรื่องความสัมพันธ์ของหน่วยความยาวในวันนี้นะคะ เหมือนกับที่ตัวอย่างที่คุณครูได้อธิบายมาเลยค่ะ ให้นักเรียนใช้ความสัมพันธ์ของหน่วยความยาวนะคะ เปลี่ยนหน่วยจากสิ่งที่กำหนดให้นะคะ ไปเป็นอีกหน่วยที่กำหนดให้ค่ะ โดยนะคะ ให้นักเรียนเขียนหัวข้อไว้ด้านบนคือ แบบทดสอบความเข้าใจเรื่องความสัมพันธ์ของหน่วยความยาว เขียนชื่อชั้นเลขที่นะคะ แล้วก็ให้แสดงวิธีทำนะคะ มีทั้งหมด สี่ ข้อด้วยกันค่ะ สำหรับข้อไหนที่นักเรียนยังไม่เข้าใจนะคะ นักเรียนสามารถย้อนกลับไปดูตัวอย่างจากสไลด์ที่ผ่านมาได้นะคะ ลงมือทำได้เลยค่ะ นักเรียนอย่าลืมทำงานที่ได้รับมอบหมายให้เรียบร้อยนะคะ ก่อนส่งงานอย่าลืมเขียนชื่อ ชั้นเลขที่ด้วยลายมือที่สวยงาม และหมั่นทบทวนบทเรียนอยู่เสมอ แล้วเจอกันในชั่วโมงถัดไปค่ะ